ฮัลโหลคนแท็กกี้เกมอื่น comeback นะคะ เย้ กลับมารอบนี้มีความอยากเล่น fighter อยากจะเป็นสายบูความสูงตอนนี้หยิบมาเลยเพนกวินที่จริงใจอยากจะบูอยากจะตรีไม่สั้นเสมอกีอย่ามาเรียกนี่ว่าเพนกวินนะคะคุณแท็กกี้เราขอนินทาหน่อยนะกลับมาแต่ละครั้งเจอแต่อีนี่เป็นไรคุณลำไยนะเพราะงั้นอย่ามาเก่งค่ะตอนนี้ก็มายืนสวยๆในป้อมกันนะคะเนื่องจากกระโปรงสั้นเกินไม่กล้าเดินไปไหนมากมันเย็นนะมันวิววิวอะเอ๊ะนั่นใครอะนางชูนี่ขึ้นเลยเหรออ๋อจ้าอ๋อจ้านางไม่กลัวฉันเลยได้ค่ะฉันก็ไม่กลัวเหมือนกันเหมือนฉันจะแพ้เลยแต่เรามี execute อยู่ไงโอ๊ยจะตายแต่มี passive ไงโดนเม็ดฟาดหน้าไปคิดเลยจังหวะนี้ก็เคลียร์ creep สบายๆไปจ้าเหมือนนางยังไม่สลดไงนางยังมั่นอยู่เราก็ปาเม็ดไปแกล้งๆโอ๊ยมันโดดเก่งมากแต่นี่ก็โดดได้ไงสุมานะคะสุมานะคะสุมานะคะ อุ้ย warp หล่อ warp หล่ออีดอก warp หล่อนี่อีดอก warp หล่อ warp ว้าย warp ไปเลยอีดอก warp กลับไปเลยเอา warp หล่อ warp หล่อเออ warp หล่อตายห่าไปเลยแกแล้วคือแบบฉันดักดูเชิงนานมากคือฉันไม่รู้ว่านางจะโดดตอนไหนแต่มันโดดตอนที่ฉันโดดพอดีส้นตี โอ้ยเพื่อนรถเวอร์เอาเลยค่ะพี่ป้าอย่าไปเกรงใจค่ะ <laughs> ตอนนี้เลนฉันเหงามากนางชูไม่อยู่กับฉันแล้วว่าแต่ก็ดีนี่ไม่งอเพราะว่านี่ไม่งอตอนนี้เหมือนนางจะมาบนละดักดีกว่าค่ะว้ายอีนี่ใครเฮ้ยแล้วรู้ได้ไงวะแต่นี่ไม่ตายอุ้ยเศร้าหน่อยนะขออนุญาตเป็นปลวกขออนุญาตไม่ใช่ใครผู้ดีไม่รวมกลุ่มจ้ารู้ไว้นะคะเอาไม่ก็ไม่ก็ส้มหยุดกูไปแล้วส้มกูไม่อยู่แล้วส้มส้มอย่ามาเตะพี่ค่ะส้มอุ้ยมันวับอีกแล้วอะเป็นคู่เห็นกลางมีประเด็นบ่อยขอมาแจมหน่อยละกันอุ้ย Hello welcome กันแท็กกี้เอาเม็ดผู้ดีไปกินค่ะวาบหล่อวาบหล่อได้ค่ะว่าวาบหล่อตรงนั้นน่ะฉันกำลังไปแล้วโดดแบบไม่ดูด้วยนะแต่ไม่เป็นไรไล่ฟาดเอาได้ไปหนึ่งมาจ้าคือได้หมดฟาดได้ฟาดฟาดได้ฟาดถกกระโปรงได้ถกนี่คิดเลยคือนางทยอยมาไม่หยุดสตีกันให้ได้เลยเอาวาบหล่อวาบหล่อได้วาบหล่อวะฉันโดนยุเพจแต่นางโอโรราทำสวยมาก Thank you ก็มาช่วยสังคมบ้างด้วยการตีเต่าไม่ตีแล้วไปดีกว่าเราจะมาดับมั่นนางเวลกันค่ะ skin สวยมากเอฟเฟกต์คือแบบกระเทยเดี๋ยวนี้จะโดดไปนะแล้วก็แล้วโดดอีกทีหนึ่งแล้วก็ฟาด ฟาดไม่ถึง จบไม่ได้ kill อีนางชูเขามั่นใจมากไม่เกรงใจสี่คนตรงนี้เลยและนั่นแหละนางคิดนางไม่รอดมันแล้วคือไงคะจุดนี้นี่อยากได้ kill เพิ่มก็เลยแบบ โดดไปเลยโดดไม่โดนแต่ติด stack ไว้นะคะในหัวคือจะติด stack ให้ครบ3แล้วก็ยก ulti แต่กูยกไม่โดนจบแล้วชูนางทำเรื่องอีกแล้วคือจะเอาให้ได้เลยไว้พายุไว้เจ็บแล้วดูป่าฉันตัวใหม่ชื่ออะไรนะจำไม่ได้เอาเป็นว่าช่างมันแต่คุณแรงมากแล้วคือนางนี่จะเอาให้ได้เลยนางนี่หมายถึงจูเลียนนะเพื่อฉันพูดงงแต่ไม่งงหรอกเนาะโอ้ยแม่โอโรล่าฉันกำลังไปจ้ะแม่แช่มันไว้โอเคฉันช้าไปไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวหนูเล็กจ้า ล้างแค้นเองจะไปเลยแบบมันๆตามให้สุดไม่กลัวโอ๊ยแต่มันหนืดจังอะแต่นี่พุ่งไปทุบได้อ้ายอย่าตายนะวายไม่ตายค่ะ ตอนนี้เพื่อนไฟหลอดกันแต่นี่อยากจะรอดับมันคนมี skin แถวนี้ก็ไม่ได้เจาะจงเท่าไหร่นี่ไงมันต้องโดนไงโดดไปโชว์เม็ดกันจ้า แล้วคือแบบฉันเดินมาเจอต้นไม้ยืนวาบอยู่เลือดนางน่าอีสมากแต่เอ็กคิวไม่ตายแต่นี่เป็นคนยอมยากตามไปเลยแต่ว่ากูปา skill ไม่โดนก็มารอค่ะรอดับมันและอีนี่เขามั่นใจไดป้อมเลยเหรอพี่ใช่ค่ะได้เลยจบที่เหลือเพื่อนก็รับช่วงต่อแต่เพื่อนขีด แต่ก็ได้อยู่ก็ดูอย่างต่อเนื่องออโรล่าทำให้แข็งแข็งจนขิดเลยเลิศแล้วเพื่อนก็จบกันได้นะคะจุดนี้อุ้ยจึงเกินโอ้ my god
A few moments later.
อะไรขำไรนี่ไม่ตลกนะเจอแน่ค่ะร้านสแต็กเจอแน่ค่ะที่ฉันหยิบมาไม่ใช่อะไรนะเห็นว่า skin นางมีแล้วงงกับมีได้ไงแล้วคือ skin นางเพิ่ง remake เพิ่งจะ rework ด้วยนะคะก็ถือว่ารีวิวไปในตัวเลยละกันเย้ แล้วคือเท่อะมันแบบโคตรจะชายแท้เลยไอ้ชายโคตรจะเท่ เริ่มมาก็ขอเน้นเคลียร์ creep ก่อนต้องใจเย็นถึงแม้ skin พี่จะเป็นไฟแต่พี่ก็ใจเย็นโอ้ยคว้า creep ตัวนั้นฉันต้องได้ ไม่สนไม่แคร์จะเอาหมด โอ้ยเป็นบ้าอะไรวะกูไม่ไหวแล้วนะมึงมานี่มาให้กูตบให้หนำใจตบไม่เข้าแล้ว ulti ฉันงงอยู่เลยว่ามันเล็งไงน่ะพอจะเล็งก็คือแบบหมดพอดีเดี๋ยวเรามาลองต่อยนางกันว่าจะแรงแค่ไหนนะคะอุ้ยได้อยู่นะได้อยู่เท่ากับ เมื่อกี้เพชรเห็นเพชรแทงค่ะเดี๋ยวเลลี่เลลี่เลยไปแหวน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 ไปเลยวิวตบปังตบตบอีกตบอีกสิ วิ เพชรไม่พลาดค่ะรอบนี้ เพชรเห็นเพชรต่อยค่ะแป้งไปไหนจ้าสุดหล่อไปไหนจ้าหอยมันตบจ้าเพชรเจ้อีอ้วนมิจิสารแหน่ว้ายจูเลียนมาขอไม่สู้ค่ะไปแล้วค่ะแต่ก็อยากตบนะอยากตบทีหนึ่งอันไหนไหนไปดีกว่าอันไหนไหนไหนอันไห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 นหิวหิวหิว1 ล้าน stack อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมล้านแตกล้านแตกล้านแตกโอ๊ยอินนี่ ว้ายมันเกิดสะท้อนไม่สู้ค่ะเป็นหญิงบอบบางค่ะตอนนี้นางเสียสะท้อนไปละถ้ามันเมื่อไหร่เดี๋ยวต่อยหนูไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะพี่จูเลียนหนูบอกว่าพี่หล่อมากค่ะว่ายังไงอะว้ายโอ๊ยพี่จูเลียน ล้าน stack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  เท่านั้นต้องต่อยทีเดียวขีดตอนนี้190แล้วจะล้านหนึ่งละทำอะไรได้ทำค่ะเพื่อ stack ที่จริงใจ อยู่บนยาวๆเลยนะคะจุดนี้ทุบไปค่ะ ปังวะมาเอาไรมาทำไรไปเด่นไปต่อยไปเด่นไปต่อยวะไม่ต่อยค่ะไม่ต่อยค่ะไม่สู้ค่ะแต่ฟิกใกล้มาคือนางเจ็บนะแต่ฉันคู่ดาวอ่ะอุ้ยเลิกฟาดดีวะรู้ด้วยเหรอโห อุ๊ยมีคนจะตายไปเลยค่ะจุดนี้วี วี วี แล้วแป้งวะไปค่ะไม่สู้แล้วในอำเภอจะขิดแล้วค่ะวะตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้วว่าฉันแรงเพราะ stack เราเยอะมากใกล้ล้านหนึ่งแล้วต่อยปีเลยหวัดดีอ้วง เราคุยกันได้นะอ้วงพี่รักอ้วงนะอ้วงอย่าทำพี่นะวะอ้วงอย่าทำพี่ทำเลยเพื่อนพี่มาแล้วเก่งให้มันได้ตลอดนะคะอุ้ยมันฟิกเลยอ่ะขอยัดกลับก่อนนะจ๊ะมาดักกันบ้างเล่นมาไม่เคยดักเลยว้ายว้ายมีคนมาเซอร์ไพรส์ครับอ้วงว้ายอ้วงไม่ตาย ทำไมอ้วงไม่ตายแม่โอ้พี่หลิงพี่หลิงฉันมาแล้วดูเลยเนี่ยตัวจริงเลิศค่ะพี่หลิง มีแฟนยังจ๊ะ อุ้ยได้เวลาตอบแทนเนี่ยนะคุณว้ายพี่หลิงหนูตามไม่ทันไอ้เจ็บอยู่นะฉันแรงนะว้ายหลิงฉันโดนจูบนี่ซูมเหรอซูมเหรอตายหาไปเลย <laughs> อีเลนลี่ได้เล่นกันแบบนี้ใช่ไหมเจอแน่ค่ะมันต้องโดนกระดาษทิชชู่เท่านั้นเอาไว้ชำระแต่ไม่ไปหรอกค่ะรักหลอกจึงหยอกเล่นมาหา stack กันต่อดีกว่าคือใกล้จะล้านหนึ่งมาชาติเศษแล้วยังไม่ล้าน stack เลยจริงๆอุ้ยแต่ล่างอ่ะน่าสนใจน่าสนใจแปลงแหวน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 ปังเฮ้ยขอคิวขอคิวอันหนึ่ง คิวอันหนึ่งจบไม่ได้สักอันถ้าเราตีหลอดเราก็จะได้ stack ใช่ไหมจริงโดนลดเกิดเฮ้ยนั่นอะเพชรขอได้ไหมคะแต่มันปลิวอะเป็นไรวะแมงวันหรอหรืออะไรงงอีดอกหลบเก่งไปไหนเหรออ้วงอ้วงอยู่ไหนจังอ้วงหายโอ้ยหาอ้วงไม่เจออ้วงพี่จะตายอ้วงอ้วงอ้วงพี่เจ็บอ้วง อ้วงพี่เจ็บรถค่ะพี่หลิงอุ้ย รักจังเลย เพื่อนเริ่มแล้วนะเพื่อนเริ่มละกำลังไปขับอ้วงอีนี่จูเลียนจูเลียนล้อมเหรอล้อมเหรอเอาเหรอเหลือต้นไม้ป้าเหลือต้นไม้ต้นเดียวว้ายเพื่อนโดนยิงจบไม่ได้บังเลยไปค่ะถอยค่ะซาเวียโดนอีดอกไม่รอดแล้วไปได้คันเทกกี่แล้วต้องได้หนังมาป้าหนังเนี่ยแต่ทีมรังแคให้ฉันนะคะคือทีมน่ารักมากแต่เนี่ยเขารักฉันเขามีใจให้ฉันคือแบลเกินแต่เขาไม่รักกันเองไม่บังกระสุนให้กันเลยอีดอกงงอะมาหา stack เลนบนกันต่อค่ะเพื่อ1 ล้าน stack ที่จริงใจ มาค่ะมาหา stack กันป้อมนี้ได้ stack เยอะแน่นอนก่อนอื่นขอญาตแอคนิดนึงหนีนะ โคตรเท่เธอแล้วคอนเทนต์1 ล้าน stack แล้วก็ทำสำเร็จเล็ดเล็ดคือรถเนาะหา stack จนจบบ้านมีอยู่จริง อุ้ยแล้วแบบจูเลียนคนเดิมจากตาที่แล้ว Welcome to my pose นะคะโอเคตอนนี้ว่าจะเล่น fighter ต่อแต่ทีมฉันมี fighter ไปแล้ว2คนก็เลยได้ mage ค่ะจบอย่างแรกเลยคือ warp ทักทายผู้ชายค่ะตอนนี้มาลุมบีบสิวฮาเล่ก่อนแกล้งป้าแกล้งโกดเฮ้ยไม่เล่นนะไม่เล่นบล็อกเด้งนะอย่านะนางเด็กไม่ดีเฮ้ยเป็นไรไอ้เด็กดีอะทำแบบนี้เป็นไรนะคะไม่ถูกใจอะไรอะก็พูดกันตรงๆ ตอนนี้กลับก่อนมานะหมดรอแป๊บนะคะไว้ไรย่ะอะไรย่ะอุ้ยแล้ว skill ไม่มีปะเออมันตายละกลับบ้านต่ออุ้ยแล้วมนอะเกมันเหงามากนะจริงๆไม่มีใครอยู่เลยเพราะงั้นฉันอยู่เองชอบค่ะเป็น introvert แต่มันมีคนมาแล้วปะทักทายด้วยการบีบสิวอุ้ยชูสิวใหญ่จ้าสิวหัวช้างแมมมอสปะคะอุ้ยแล้วนางจะตีอะ ไม่ให้ปะไม่ยอมนะนี่บีบนะนี่บีบสิวว้ายชูอย่ามาทำแบบนี้ชูอย่าทำแบบนี้ชู เป็นไรวะ ทำแบบนี้ทำไมอ่ะเออ <laughs> สบายจังยืน twerk นั่ง twerk ยังได้เฮ้ยมาจากไหนอ่ะเป็นไรวะฮอเป็นไรวะครูนี่เห็นนะนี่บอกก่อนนี่เห็นนะจริงๆว้ายไม่เห็น ไม่เห็นค่ะวะกูไม่เล่นปอกเด้งควาย โอ๊ยไม่ตายอีดอกไว้จูเลียนฉันเพิ่งเห็นจูเลียนกูตายค่ะปอกเด้งมาแล้วอีนี่นะจำหน้าไว้นะจำหน้ามันไว้นะอีนี่นะบีบสิวไปค่ะ สิวเยอะมากจริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือเริ่มคิดแล้วว่าแบบกูหยิบอีนี่มาทำไมวะหยิบมาก็ไม่รู้จะเล่นมุกอะไรเจ๊มันมีอยู่แค่นี้มีกันแค่นี้จริงๆเห็นนะคะไม่ใช่ไม่เห็นนะคะอะไรอะเฟย่าอยากโดนบีบสิวหรอเต้งได้มาค่ะเดี๋ยวบีบให้รับจ้างบีบสิวเม็ดละ200 บาทราคาเป็นกันเองนี่หลบอีดอกโดนแน่ค่ะโดนแน่ค่ะ <laughs> เป็น introvert ต้องแยกดันเพราะสำคัญที่ตัวเราโอ้โหนี่มันเศร้าเฮ้ยช่างเหอะคิดไม่ออกเอาเป็นว่าได้คิวค่ะจบ แล้วมีคนจะมาตบฉันอะไรอ่ะอุ้ยแต่จูเลียนช่วยอุ้ยใจดีจังมีแฟนยังคะได้ต่อนะเนี่ยเต็งใช่ไหมไม่ได้ค่ะเต็งมันถอยไปละอุ้ยลอยหล่ออุ้ยอุ้ยลอยหล่อเฮ้ยน่ารักอะเจอแต่คนน่ารักน่ารักเนาะคลิปเนี้ยงงแม่ขอดูสิวได้ไหมลูก สิวเต็มเลยเดี๋ยวแม่บีบให้นะลูกอุ้ยหลบหลบทำไมอีลูกเวว้ายมันเตะอีชูมันเตะจันเอ้าเตะสิเตะสิ เตะเลยสิระวังนะ skill ไม่มีเลยอะว้ายพี่อัลฟาแม่ตอนนี้ไฟแบบปล่อยจอยเวอร์บีบสิวบีบสิวบีบสิวคือบีบไม่หยุดบีบเป็นชีวิตจิตใจไรงี้ฮาเล่มาอีดอกฮาเล่มาเอาไม่ god ว้ายอ๋อไม่ตายเนาะจูเลียนระวังนะโห โหแรงมากเวลาไม่ได้อะไม่เห็นใช่ปะเฟย่าเฟย่าเอาเลยฮานาบิลูกฮานาบิหนีไปฮานาบิหนีไปลูกฮานาบิกูตาย อ๋อรอดอยู่โอ้รอดอ่ะเรารักกันเวอร์ Hello girl คุณเทกกี้อุ้ยนั่นคุณเทกกี้น่าสนใจจังเลยว้า เลิศคุณเทกกี้อะไรอะอะไรอะนี่ใครอะ Oh my god เลิศคุณเทกกี้มันดีมากเลยคุณเทกกี้ และชนะโลกกลับมารอบนี้ เจอแต่ทีมน่ารักเจอแต่คนน่ารักอีหนอคิดถึง เป็นไงบ้างจ้าสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับการทำคลิปต่อไปในการเพิ่มแรงเพิ่มใจนะคะ ก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ ทุกคนรักทุกคนนะคะ คนดูทุกคนค่ะ จุ๊บจุ๊บไอ้เต้า ว้า